สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำแกงมะรุมกันนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของเราก็มี นะคะมะรุมที่เราขุดไว้แล้ว เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวเสริมนะคะ แล้วก็พริกแกง ปลาย่างนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดเราใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เราตำเองค่ะ หอมเราก็ตำไม่ละเอียดนะคะ พริกแกงก็ส่วนผสมธรรมดาเองค่ะ ก็ แกงส้มก็ใส่แค่ หัวหอมกะปิ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พริก น้ำเดือดแล้วเราใส่พริกแกงลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ พอน้ำแกงเดือดเราก็ใส่ปลาย่างลงไปนะคะ เป็นปลาช่อนย่างนะคะ ปลาช่อนย่างใส่ลงไปเลย เราไม่เอาหัวมัน เราไม่ชอบหัวมัน เพราะหัวมันจะแข็งนะคะเพื่อนๆ เราจะปรุงรสก่อนหรือยังไม่ปรุงก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี้เราจะใส่มะรุมลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เรากลัวมันไม่อิ่มค่ะ ก็เลยจะใส่ถั่วลงไปหน่อย กลัวมันไม่พอ ได้อยู่ค่ะ ถั่วได้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆน้ำเดือดแล้ว สีสันน่ากินมาก เราก็จะใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ ตามชอบใจเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว แต่ Madam Kapi ชอบเปรี้ยวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาเราจะใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าตอนเราตำพริกแกงเราใส่กะปิลงไปค่ะ ใส่ไปก็แล้วค่อยชิมทีหลังนะคะ ว่า มันจะ พอดีหรือไม่พอดีนะคะเพื่อนๆ ผงนัว ก็ใส่ตามชอบใจค่ะ ใส่มาก อร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า อันนี้ก็แล้วแต่ชอบอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบใส่นะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ Madam Kapi ชอบก็เลยต้องใส่นะคะเพื่อนๆอุ้ยน่ากินมาก เดี๋ยวมาขอชิมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องใส่เปรี้ยวอีกหน่อยค่ะ ใส่เปรี้ยวอีกหน่อย อุ้ยอีกหน่อยใส่หมดนี่แหละ เพราะว่า คนชอบกินเปรี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึงโอเคเลยคราวนี้น่ากินมากเลย โอ้ย ซู ไงคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยเลย เราก็ต้มมะรุมจนสุกนะคะแกงส้มนี่ยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยนะคะเข้าเนื้อเข้า มะรุมสุกถั่วสุก ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ เราก็ปิดไฟ ตักให้เพื่อนๆชิมนะคะเพื่อนๆหม้อใหญ่เลยกินคนเดียว ปลาย่างชิ้นใหญ่เลย เอา เป็นไงคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ แกงส้มมะรุม ใส่ปลาย่างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แถมด้วย ถั่วฝักยาว ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ Madam Kapi อยู่นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย